คนก็เยอะหายไปไหนหมด
เออเยอะด้วยนะเยอะมากห้าสิบคน
ใช่
ไปบุกหรือเปล่า
โหเขาตีกับโลมาอยู่เลยเลย ก็ไม่มีนะ อย่าบอกว่าโลมาก็ล้างอ่ะ ไม่ล้างเว้ยพี่
เฮ้ย
อืมไม่ล้างไม่ล้างใช้ได้
ถอยรอเลย
อ่าไปเช็คเหมือนกัน ไม่มั่นใจ เดี๋ยวก็ถอยออกมา
ภาพเดียวกันเลยภาพเดียวกันเดะ
<laughs> จอด
โอเคมีคน
แล้วก็ลง
ภาพเดียวกันเดะ
ภาพภาพภาพเดียวกันเด้
ลงดิ ลงดิ
ส่ง อ้าวส่งส่ง
พี่มิตรผมมันไม่อยู่อ่ะพี่มิตรผมมันไปนอนอยู่เนี่ย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นวัยรุ่นบ็อกซิ่งแป๊บนึงถอดรองเท้า
ไม่มีอ่ะ
ข้างหลังรถพังใช่ไหมเนี่ย
มันเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ซองอ่ะ
ทำไมทำไมมันถอดรองเท้าแล้วมันไม่ใช่เท้าเปล่าอ่ะโหไม่เท่เลย หรือว่าจะเป็นวัยรุ่นบ็อกซิ่ง
มอดมันทับกันไงมอดมันทับกัน
มันมีคน มันมีคนดักข้างหลังด้วยพี่ลงมา
เล่นข้างหลังก่อนเลยดิเล่นข้างหลังก่อนเลยดิ
เอาดี
ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นรถอยู่
อะไรจะตื่นตูดซะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันเอาก่อน
เอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
ไหนอะไหนอะไหนอะ
ใจก็
ก่อนเลย
ใจก็
เอาดีไหว
เออ
เฮ้ยแล้วเพื่อนวิ่งเข้าไปตายทำไมวะน่ะ
เอาดี
เออ
วิ่งออกมาดิ
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน เอ้ยข้างขวาข้างขวาข้างขวา
เลย
หนึ่ง
ยาติ
สวย โอ้ทีสาม อย่าอย่าเล่นมั่วอย่าเล่นมั่วเสียเล่นเยอะไป
ตีกันเองนะฮะ
วางหลัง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  วางหลังวางหลัง
โอ้โทษลุง
เฮ้ยโอ้โหมันแทงอะไรกันเนี่ย คนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอ
ข้างในเอาแล้วอะเดือดจัด ปะ
เขาเถอะเขาเถอะ
เอาเลยไหวอยู่
สวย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  อุ้ยโทษโทษโทษ โอ้โหโดนเป็นชุด
เออ เต็มหัว
โดนเป็นชุด
เต็มหัวของจริงวิ่งลงน้
ระวังเนินเขาด้วย
เอาข้างในก่อนเลยเคลียร์ในก่อนเลย
อย่าอย่าอย่ามั่ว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 
ทีละคนทีละคนทีละคน
เข้าเลยเข้าเลยเขาจะเข้าเข้าเลย
เอาอยู่ข้างนอกเลยวะ
อะไรครับ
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 อ๋อต้องอ้อมนี้อ้อม
ได้โอเคอะไรครับ ปีกออกมาให้เลยอ่ะย่าออกมาให้เลยอ่ะ
อุ้ย
ย่าออกมาให้เลยครับ
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจริงเจ็บ หมัดก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย หมัดก็
เฮ้ยโทษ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 
สวนเอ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 อ่าน
เอาดีเอาดีเอาดี เอาดี
เอาดี
อันนี้อันนี้ อันนี้ว่ายลงน้ำได้เลยนะครับอนุญาตแล้ว
เนี่ย แล้วแล้วเห็นที่แรกบอกไปหนู เพื่อนเราเต็มเต็มหนูเลยเมื่อกี้
อะไรครับ
อะไรคะ
อะไรครับ
อะไรคะ
เอ๋
ไปไปไปบ้าน
ผมก็
ไปบ้านก่อนใช่ไหมอะไร
ลีตาลีตาลี
เอ่อพี่ครับพี่ พี่ครับพี่พี่พี่หัวเขียวครับพี่
ฮะว่า
พี่ผมอยากได้เบอร์ผู้หญิงหัวฟ้าพี่
คนไหนผู้หญิงหัวฟ้าไหน
อยู่โรงเรียนพี่อ่ะ
มันมีหลายคนเลยเดี๋ยวมันมีกี่คนวะสองมั้งจำไม่ผิดอ่ะ
ไอ้สมมติผมบอกพี่พี่ขอให้ผมได้ปะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองให้ขอเดี๋ยวขอมาให้
เอ้ยพี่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 มานี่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 
อ๋อเสียง เสียงเสียงเรียนผมนี่แหละครับ ฟังอาจารย์ผมไหม
พี่หัวพี่หัวเขียวพี่มานี่นี่
ครับ
พี่เห็นป่ะล่ะวิ่งออกมาแล้วพี่ อ่ะเดี๋ยวพี่อ่ะ
นี่เหรอ
ใช่ใช่พี่อ่ะดิ
ฮัลโหลเธอเธอชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
ฮะ
เธอชื่ออะไรนะ
เน่เน่ครับ
อ๋อขอผมขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยดิ
เจ็ดหนึ่งสามสองแปด
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณครับ
เมมเบอร์เพื่อนหนูเป็นทำไม ขอเบอร์เพื่อนหนูไปทำไม
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ขอเลยครับ
ไปเร็วไปเร็ว
ผมคุยดักแชทกันอยู่
ไม่ได้ขอเลยครับ
แล้วติดสาว
แล้ว
แปลงร่างเลยครับไปเร็ว
ก็ว่าอยู่หายไปไหน แล้วใครรถกูไปวะน่ะ
เขาเรียกเจอโจทย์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 ก็เลยจะกระทืบซะหน่อย
ใช่เหรอ
ถูกถูกถูกโจทย์โจทย์ อารมณ์ไหนอะเราต้องกระทืบแฮมสเตอร์ก่อน
เอาเอาเอาเรียบร้อย เรียบร้อย ลงไปอุ้มเลย
ชีวิต
ก็คิดได้ใจปั่นจักรยานอยู่ดี เดินเฉยเฉย เดี๋ยวดูให้แป๊บ รวมไหน
โรงพยาบาลก็ได้โรงพยาบาลก็ได้โรงพยาบาลโรงพยาบาลเลย ให้เดี๋ยวเอาแฮมสเตอร์ที เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณโทนี่ครับ วิ่งได้ป่ะครับ อุ้ยถล่มเหมืองไหมคุณโทนี่
ใครมีเพนบ้างครับใครมีเพนเหลือบ้าง
มันเราเหมืองไม่ได้ครับมันตอนนี้มันว่าซักข้างอยู่
พี่มีเพนไหม
ครับเพน
ไม่เหมืองทะเลทราย
เพนหน่อยครับ
เหมืองทะเลทรายไงคุณโทนี่ไอ้
เหมืองทะเล
แฮมสเตอร์
ทราย
แฮมสเตอร์อยู่
แฮมสเตอร์อยู่
นี่เนี่ยมันก็มันรวมโรงเรียนนี่มันประกาศอยู่
เหมืองทะเลทรายว่ะเหมืองทะเลทราย
แมวอันนั้นแมวครับแมว
อ๋อ
เหมืองทะเลทรายอยู่เหมือง
เอาไหมล่ะเอาไหมเอาไหม
ครับ
เหมืองทะเลทราย
ไปเหมืองทะเลทรายอ่ะ
ใครมีเพนไหมครับขัด
ขอ painkiller นะครับ
ยกมืออยู่ครับ
เออให้ยากให้ยากให้ให้หมดไม่ได้ครับ
ครับ
มันมันหมดหมดเราต้องใช้เหมือนกัน
แมวก็ได้
ขอสักสามอันได้ไหมใครมีอ่ะ ติดตัว
กูเลยเชื่อ เออมองไม่เห็นมันนี่มีใครไม่เอา
ใส่เสื้อสิใช่ป่าวะ
เอามาก็ได้
พี่ปีห้าครับมีแฟชั่นไหมครับ
ครับ แฟชั่นแฟชั่นอะไรครับ
ใช่เอออะไรก็ได้ครับ ไอติมหรือที่อยู่ด้านหลังก็ได้ครับหมีที่อยู่ด้านหลังครับ
พี่โทพี่พี่โท
ครับ
เอ่อแฮมสเตอร์มันอยู่เมืองบนนะพี่
อ้าวมันฟาร์มเหมืองได้เหรอ
ฟาร์มได้พี่
เออไม่
เป็นทะเลนี่
คืนด้วยคืนด้วย
ทะเลทรายไง
เหมือนทะเลทรายอะ
มันไม่ใช่วงแดง
อ๋อได้ดินะครับน่าไป
มันไม่ได้คิดตันได้เฉย
อ๋อแต่มันต้องใส่ชุดถูกปะ
พี่โทนี่ครับ ขอ painkiller หน่อยครับ
พี่พี่ครับมีมีไอติมไหมครับ
เออ
ครับ
หมดยังหมดยังนะ
พอแล้วมั้งครับเดี๋ยวไปไปลุยกันเถอะครับ
เออ
เอาเอาเอากระเป๋ากระเป๋าขึ้นมาก่อนครับ
กระเป๋ากระเป๋า
เออมันให้ไม่ได้ครับ มันเต็มอะครับ มันเขียนว่าขีด
อ๋อเออตัวเต็มด้วยเรามีปะเราเก็บไว้ที่เราก่อนได้ปะ
เอาเอามาเอามาที่ผมก็ได้ครับ
ใช่ใช่
พี่โทไปเหมืองเดียวพี่
ไป
โทษครับโทษครับ
เหมืองก็อยู่ข้างบนเหรอ
เหมืองทะเลทรายพี่เหมืองวัดอะพี่
อ๋อมันต้องใส่ชุดฟาร์มถูกปะ
ใช่พี่ตอนนี้ต้องใส่ชุดฟาร์มทุกโรงเรียน
เฮ้ย
ต้องใส่ชุดสองชั่วโมง
ไปดิ น่าสนใจ
พี่เมธเขาไปนอนแล้วนะพี่
น่าจกท่อมอยู่ที่นู่น
เออ
เออ
อะไรนะ
เออ
ไอ้มิน่าจกท่อมอยู่ที่นู่นที่นู่น เดี๋ยวอีกสักพักพี่ต้องไปละ
เปิดแล้วเหรอพี่
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ๋อ